สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
ไปด้วยไปด้วย
อะไรนี่อะไรนี่
ฮะ
เบรกอะไรนี่ ฮะ
เอาท่อไอเสียมาปะครับ
โอ้ เจ๊มาใส่รถผมทำไม
ไปด้วยไปด้วย
ฮะ คุณเป็นช่างเหรอ
ครับ เอาไม่ไปคูณได้มาดิ
ฮะ
ขับรถยังไงให้คูณเนี่ย
โอ้ก็รถผมมันรถใช้งาน
โอ้ ยับแต่ดินดวนเข้าไปเมื่อกี้
ดินโดนไปแล้วป่ะ
อยู่นั่นข้างในไก่ต้ม
รถใช้งานครับ
สาธุให้ต้มมารับนะ
ป่ะ
เข้าไปเรียกไม่ได้ยินเนาะ
ใช้ไหม ใช้
หน่วย
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู เครื่องใหม่ ของเอ่อหกโลดัมกรีนครับเครื่องแมคโคร
ทำกรีน
ได้ยินข่าวว่า ซื้อเก่านอกมาเลยครับนี่ ไม่มีซ่อมครับรุ่นนี้ครับซื้อเปลี่ยนอย่างเดียวครับ บาตุงสยาง
<laughs> ซ่อมไม่ไหว
คนที่พาไปดูคนที่การันตีก็คือมิมโรเล็ก Channel ครับ
โอ้ยไม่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 
มิมโรเล็ก Channel ผ่านผ่านผ่าน ใช่ไหม
ผ่านตลอด
พี่มิมไปฟังเสียงครับได้เอาไขควงฟังไหม ตอนเขาติดเครื่องอะ
แป๊ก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 ป่ะ
เอาไขควงใส่หูอ่ะแล้วก็เอาไอ้ตรงไขควงอ่ะไปจิ้มใส่ตรงเหล็กอ่ะเออ
ไม่ได้ฟัง
มันจะได้ยินเสียงระบบเครื่องทั้งหมดเลยเด้
อุ้ย เป็นสูตร
เอาจริงเพราะผมไปอยู่ไต้หวันอ่ะ
อ๋อทำงั้นเลย
เขาทำอย่างนี้เลยพวกช่างมาซ่อมให้เหล็กอ่ะ
ปล่อยต้มไม่ต้องไม่ต้องต้มไม่ต้องมา
เขา เขาเอาไขควงอ่ะ ไปจิ้มในปั๊มปุ๊บเขาก็ฟังตรงหูครับโอ้เป็น สูตรของเขาเลย ไปไหนเนี่ย
ต้อมจะไปรับผมนี่แหละมาแล้วมาแล้ว
แล้วนี่มันมาทำไมทำไมมันวิ่งดินอะไรเขานี่ ฮะ โอ้ไกลนี่ มันจะไปไหน
โอ้ยจะจะมา
ฮะ ไปปะ ไปไหน ไปไหน
โอ้ว่าจะไปรับสแกมิมครับ
อยู่นี่
พอดีพี่ขโมยสแกมิมมาก่อนแล้ว
ไป เมื่อเอาไอ้ตัวนาตม ครับจมูกหนู
ไปรถแรง ฮัลโหลบัด ฮะ no no บ้าน นี่นี่นานี่ บ้านเฮ้ย อ๋อไล่แต่เธอ ไล่แต่เธอรถอ้อยใน ไอ ไอเทศบาลปราสาทอะ
ช่างมาแล้วช่างมาแล้ว
มองให้ปะ
นี่ไง
อ๋อ
นี่ช่างมาแล้ว ไม่ต้องห่วง
มัน เดี๋ยวกันหนูจำแค่อะไรไหนมันดาอุ้ยนะหนูจำแค่อะไรตู้ไหน
โอ้ข้าวตรงนี้ยังไม่ได้เกี่ยวเลยว่ะข้าวใครวะ
เออไปเจี๊ยเกิดรวยมูไปเจี๊ยไหน
ข้าวใครวะเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยว
เตะถา โฮ้ย แต่เวียมันเต้น มันแหละมันยังไม่รู้ว่าเราจะเอาแค่ไหนแค่ไหนนะเรายังไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำตัวนั้นไปก่อนเออใช้ออนค่อยหาทีหลังก็ได้
ไหนไปทางไหนโอ้ยอยู่ข้างหลังนู่น
อย่างนี้โมแต่เจียงติ้นเจียงเบิ่มตันโมแต่
นี่ช่างมือหนึ่งมาแล้ว
เจียงโมแต่เจียงติ้น
ช่างมือหนึ่งมือหนึ่ง เอาแบบไหน
ครับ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 
อู้ข้าวอะไรเนี่ยพี่มิมสวยเด็กข้าวเหนียวป่ะ
นี่นะ
อืม
ที่มันมาจรดน้ำหนองนะ ข้าวจนจะกรอบมาแล้ว
นี่สระลงนี่
รอรถมา
ฝีมือผมนี่ขุดนี่
อี
ฮะ
มือมิมจ้า
จริงป่ะ เอาฝีมือมิมป่ะ
ก็บาร์โทเกวันแรกสถานีไง
นี่เห็นป่ะ
วันแรกเลย
อ๋อตอนพี่มิมมาขับตอนแรกนะ
วันแรกเลยที่มา
เนี่ยตรงนี้ก็ผมขุดใช่ไหมนี่
ผมขุด
ไอ้ร่องเนี่ย
ครับผมคนขุด
พี่มิมป่ะ
แต่รถโทเก
โอ้โหดูเจาะเจาะข้างทางแบบนี้เลยครับ ตัด ถึงนินดานไหมพี่
ถึงครับ ตอนแรกของที่ของแกตรงนั้น ที่เท่าแกขุดนั่นเลย
อันนี้ฝีมือใครขุดนี่คลอง
ผมเนี่ยขุดตรงนี้อันนี้ช่างยอ
อ๋อ
อุ้ยมีคนมาขโมยเครื่อง
เอา
โอ้
ใครไปยืนเทเลอร์อยู่นะ
วางยากันอีกหรือเปล่านี่
ใครไปยืนเทเลอร์อยู่นั่นน่ะ โดนน้ำตาลเด้อ
โอ้ เธอไอ้เครื่องนี่
เดี๋ยวโจทย์ให้มันพ้นทางเขาก่อน อึ๊บ
ต้องไม่ได้วิ่งดินป่ะ
ไม่ดูแล้วมัน
เอาไม่ใช่สเกให้ต้องวิ่งดิน
อืม ไปดูกันหน่อยครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ สวัสดีเสียวุฒิครับ
วันนี้ไปซื้อมาจากไหนเนี่ยไปกงไหน
รังสิตรังสิต
รังสิตครับบางน้อยซื้ออะไรไกลแท้
ไหนไปดูหน่อย ไปชมเครื่องหน่อย
แฟนสวยจรัญก็มาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นี่มาแต่ช่องดังๆเลย โอ้เป็นบุญยิ่งนัก
ช่องชนช่องครับ
ช่องชนช่อง
ผมมาเป็นกำลังใจครับ
โอ้ไม่ใช่มาตีหรอ
กำลังใจให้ ฮะ
ไม่ใช่มาตีคนไปซื้อเครื่องหรอ
ใครเป็นคนเลือกนี่ ฮะใครเป็นคนเลือก
บูเซเลยเฮ้ยตะลุ่มเลย
นี่นะ
ควันเออทำไมควันมันเยอะ
นี่ก็บิวมาแล้ว
นั่นแหละบิวแล้วรอยบิวมาหมด
อืม บิวมาแล้วนี่เห็นรอยอยู่
อืม
รอยบิวมาหมดแล้ว เห็นไหมรอยทากาวทาอะไรใหม่
ใช่
แต่เขาว่ากาวนอกมาอยู่แต่มันเป็นถ้าเราเขาก็ต้องเอามาทำนู่นทำนี่นะ
ทำ
อืม
มันต้องทำนี่
มันมันเป็นกาวนอกที่ว่าเอาไว้แล้วมัน
อืม
มันใช้งาน
มัน
เกือบไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ
มัน มันหมดสภาพ
นั่นแหละ
มันเก่านอกจริงแต่ว่ามันเก่าเกินไง
เออมันเก่าทีนี้เขาก็ต้องมา
เขาก็เลยต้องมา
มาทำนู่นทำนี่
นี่ขนาดชุดนี้เขาเปลี่ยนให้ใหม่เลยเนี่ย
นะครับ
เนี่ย
หัวฉีดใช่ไหม
หืม นี่นะ ซี บี จี พี่มิม
ครับซี
ไม่ใช่ซี
บีจี
บีจี ซี บี ดี
ซีบี
ไม่ใช่
จี
ซีบี
หรอก
ดี
โอ้ยดูรหัสเครื่องเลย
ไหน
นี่นะ
ไหนรหัสเครื่อง
ซีบีจี
ซี บี ดีหนึ่ง
ไหนดูตรงไหน
ไหนดูตัวไหนพี่วุฒิ
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะ
ตรงไหน
เออ พี่มิมดูตัวไหนเอา
เนี่ย
เออ ซี บี ดี
ใช่ไหม
นี่ไง นี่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  ซี บี ดี นี่
ไปซื้อเครื่องเทียงเขาเองว่า
ซีบี ดี หนึ่งนี่ นี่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 
ซี บี ดี
ถ้า ซี บี จี มันจะเป็นกรองกรองสองลูกลงไปข้างล่าง
ไปซื้อเครื่องของ ซี บีจี
นู่นตัวล่างน่ะ ซี บี จี นู่น
ไหน
เนี่ยตัวเสื้อดูตรงเสื้ออะ
เสื้อ ซี บี จี แต่ว่าฝาสูบ ซี บี ดี
เออ เอา
อ้าว
ตายเลย
เออตายแล้วงานนี้
เออ โอ้ตายโดนยำหมดเลยเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ตายแล้วงานนี้
เออ ซี บี ดี จริงด้วย
เออ
เออ
โอ้ยตายตายตาย
พี่เมมดูตรงไหน ซี บี จี
เนี่ย ซี บี จี อ่ะตรงเครื่องเลย
ใช่ไหม
ตรงไอ้ไอ้เนี่ยเห็นไหม
ไหน
ตรงเสื้อน่ะ
อ๋อนั่นตรงเสื้อ
เออซีบีจี
ตรงเสื้อ ซีบี
หนึ่งอ่ะ
จี แต่ว่าฝา ซี บี ดี
อืม
อุ้ยตาย
ตายไหม
ตายเลย
เอ๊ะมิมทำไมดูเครื่องมันเล็กๆใช่ปะ มันใช่เครื่องแมคโครไหมนี่
ซื้อมาเครื่องไมโคร
นู่นช่างมาแล้ว
เอ้า
นี่ต้องถามช่างนี่
สวัสดีครับ
ครับ
ช่างนี่เครื่องอะไรเครื่องอีซูใช่ไหม
ฮะ อิสุครับ
นั่น
เอาตัวไอตัวฝามันเป็น ซี บี ดี
ฮะ
ฝาเป็น ซีบี
ฝา ซี บีดี
ดี
ดิ
เออ
แต่เครื่องซีบีจี
อ่าแต่ทำไม ตัวเสื้อมันอ่ะ ซี บี จี อ่ะ
ผมไม่รู้
เอ้า
ก็เขาไปซื้อกันเอง
เออ
โอ้ยตายเลยว่ะ
อ๋อ
จะจะใช้ได้นานไหมเนี่ย
เขารับประกันหนึ่งปี
ขอรับประกันรับประกันสองวัน
รับประกันสองวันเหรอ
วันครึ่ง
โอ้วันครึ่ง
ใช่ไหมนิ่ม
ผู้ใดสิกล้ารับประกันโดน
ฮะ
เออ
แม่นแล้ว
ถึงรับประกันถึงเดือนไหมนี่
บอ
รับประกันสิบห้าวัน
ผมไปซื้อมีแต่รับประกันแค่สองวันครับ
สิบห้าวัน
เครื่องสิบล้อ
อืม
อืม
สองวัน
ใส่ทันก็ทัน
อืม
ใส่ไม่ทันก็ไม่ทัน
โอ้แสดงว่าตรงรุ่นอยู่อย่างนั้นนะ มันก็ไปหา ซี บี ดี เนาะ
เนี่ย
อืม
ซี บี ดี อยู่
อืม
เดี๋ยวผมจะให้ดูเทอร์โบ ผมเห็นเทอร์โบปุ๊บผมรู้เลย แอนแอนแอนนี่
รับประกันสองวันเลย
เย้
ฮะ
สิบห้าวัน
อ๋อสิบห้าวันนาน
ใส่ทันก็ทันนานนะสิบห้าวันเนี่ย
นะ
ถือว่านานนะ
พี่มิม
ครับ
อืม
เทอร์โบนี่มัน
เทอร์โบอะไร
ไม่แน่ใจว่ะ
อัตราเสี่ยงนี่ถึงตายเลยนะสิบห้าวันเนี่ย
เหมือนเหมือนกันไหมเหมือนกับที่ถอดไปนะเนี่ย
อืม ฮะ
เหมือนไหม เทอร์โบ
แต่ตัวนี้
คนละตัว
ไม่ได้ เพราะว่าโครงไอเสียใหญ่เกิน
อืม
รอบรอรอบ
รอรอบ
อมควัน อมควันครับควันดำ
ใช่ นี่นะ
ครับ ตัวเนี้ย
ต้องโค้งเล็กๆป่ะ
มันต้องต้องรีดให้มันเล็กมันตัวนั้นน่ะน่ะน่ะตัวนั้นนะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อต้องเปลี่ยนโครงใหม่
อ่าต้องทำโครงใหม่ ไม่รู้ต้องลองใส่ดูก่อน
เออลองดูนะ
แต่ของผมมันควันดำ ผมไปรีดไอ้ไอ้นี่มาใหม่แล้วมันมันแรงกว่าเดิมอีก ให้ตัวเนี้ยมันเล็ก
เอาเท่าของไอ้ตัวเก่ามันป่ะ
ครับนั่นเท่าตัวนั้นแหละนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม เออดีเนาะ ฝาซี
ดีเลย
บี ดี เครื่อง
เออ
ซี บีจี
ได้สองรหัสเลยครับคันนี้
เออ ตายหาแล้ว
ซีบี ดี กับ ซี บี จี ผสมกัน
โอ้ สองสายพันธุ์เลยเนี่ยนี่
แรง แรงแรงแรงสามสายพันธุ์ครับ
แรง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 
ฮะ
สามสายพันธุ์
สาม
สามเหรอ
ก็เครื่องโกเบรถโกเบ
เออกดโกเบ
อ๋อ
ปั๊มสามวี
ที่จริงอ่ะ มันจะต้องเป็นเสื้อของ ซีบี
มันหายากป่ะพี่วิม
หาไม่ได้เลยครับ
ไอสภาพแบบ ไม่เกะ
อืม หาไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่มีมีแต่สองแสน
อู้
ทำไมไม่เอาสองแสนกว่าเลย YouTube เดือนเดียวก็ได้แล้ว
มีตัวนั้นเป็น ซี บี จี แท้เลย อันนั้น ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้ก็ทำสีมาป่ะช่าง
ก็เขาพ่นสีมา
พวกเสื้อพวกอะไรอ่ะ
เขาพ่นสี
ใช่ไหม อ๋อ
คนสีดำนี่แหละ
มันดูใหม่เนาะ
ดูใหม่แล้วเขาบิ้
มันเหมือนดูใหม่
เออ
วมาเนาะ
มันดูใหม่เลย
เขาก็ทำให้มันสวยตัว
เขาเอามา
ทำไมมันสวยก่อนจะมาล้างจนเนาะ
ลองติดเครื่องอยู่ที่นี่ดูยัง
ยัง
ลองประกอบไม่เสร็จป่ะ
ยังวางแท่นไม่เสร็จเลย
อืม
ลองโซล่า
โอ้ลูกผสมนี่แรงมากเลยครับ
เอ๊ะมาเทอร์โบเนี่ยเทอร์
ไม่รู้บ่ ไม่ได้ดูตรงนั้นเหรอ
ไม่ได้ดูเลยดูแต่ข้างปุ๊บ
ดูแต่ข้างนี้
เทอร์
เออดูแต่ข้างเลย
เทอร์โบน่าจะเก่านอกแล้วนี่ ดูทรงแล้ว
ตัวนี้มันเป็นหมดเลยเนาะ
แต่ว่าเล็กมากเลยเทอร์โบเล็กมาก
ซี บี ดี หนึ่ง
สรุปแล้วเครื่องกระตุงได้ลูกผสมนะครับ ซี บี จี กับ ซี บี ดี ครับผม
นี่ครับ คนที่
คนที่พาไปซื้อก็นี่ครับ
พาไปซื้อ
แจ๋วเลยครับ
<laughs> มีส่วนได้ส่วนเสียแหละ
สงสัยรอบนี้เลิกติดตาม
<laughs>
โอ้ยตัวหนังสือเล็กนิดเดียวเนาะใครจะไปดูเนาะ
โอ้ยเดี๋ยว
นึกว่ามันมีแค่ตัวเครื่องเก่ามันมีแค่
นี่ตัวนี้เขาก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะหัวฉีดหัวฉีด
มันมีแค่ไอ้ไอ้ข้างเครื่องไอ้เสื้อใช่ไหม
ครับ
อืมเออดูดูแต่นู่นใช่ไหม
ตัวหนังสือมันอะตัวใหญ่ๆ
ดูเตนู่น
ดูเท่านั้นก็จบเนาะ
<laughs>
ดูแต่แค่นั้นแหละก็ว่าซีบี
เสื้อซีบีจี อ่ะแต่
เนี่ย
จีเนาะ
ฝาน่ะ
ตรงนี้ซี
เนี่ยมันมา
บี
ฝาสูบ
มัน
จี
เป็นซีบี
มาอยู่ตัวเล็กๆเนี่ยตรงนี้ครับ
ดี
นี่
นี่ นี่เป็นความรู้เลยนี่
ซีบี ดี หนึ่งที
เนี่ย
ซีบีดีหนึ่ง
ตัวนี้จะอยู่ใน Mark ทรี อยู่แล้วเครื่องตัวนี้
ใช่ไหม
ซี บี ดี หนึ่ง ที
นี่ไง ซี บี จี นี่ ซี บี จี หนึ่ง
อืม ซีบี
เนี่ย
จี หนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้โห
ก็ดูแค่ตัวนั้นก็จบเลยเนาะตัวใหญ่เนาะตัวอย่างใหญ่เนาะ
นี่
อืม
ได้ ซี บี จี มันอยู่กับรุ่นไหน
ซี บีจี
ซี บีจีอยู่กับมักไฟซูเปอร์
มันอยู่กับ
ไฟซูเปอร์
อืม
มักไฟซูเปอร์ฮิเดชิ
ใช่ไหม
แซดเอ็กซ์
เออ ใช่
ขีดหนึ่ง แล้วก็ซูมิโตโม พวกซูมิโตโม
แต่อันนี้อยู่ Mark ทรี ซี บี ดี เนี่ย
อยู่ Mark Three มันก็แรงขึ้นมาอีกเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็น
นี่
Mark ทู
ซี บี ดี
เดี๋ยวก็ดู
มันก็เหมือนเหมือนกันแหละมั้ง
อืม น่าจะเหมือนกันแหละ
แต่ถ้า ซี บี จี แท้มันกรองมันสองเนี่ยสองลูก กรองตรงนั้น
ไอของ Mark Five เนาะ
ครับมักไฟเป็น
รองมันสองลูก
กรองสองลูก
อืมใช่ ยกฝา ซี บี ดี มาใส่
เอา
เพราะว่าผมสังเกตแล้วว่าเครื่องนี้มันบิ้วแน่นอนเพราะว่าดูกาวดูอะไรมันทาใหม่
อืม จริงหรือเปล่า
นี่กาวเหลืองๆแดงๆเนี่ยเห็นไหมมันทาฝาทาอะไรใหม่หมดเลย แต่พูดถึงมันมันไม่มีตัวเลือกทีนี้
ตอนตอนที่ไปซื้อนี่สตาร์ทให้ดูไหม อาการเป็นไง
การมันก็
การก็ นิ่ม เยี่ยมบ่
มันก็ไม่ครับมันก็
ลูกผีลูกคน
อืม
นี่
แต่ถามว่ามันมันหาไม่ได้อะเราเร่งงานเนาะ
โอ้มันไม่มีเลยนะ
มันไม่มีอ่ะ
อู้มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ไปดูกี่ที่
ดูวังน้อย ดูวังน้อยแล้วก็
สระบุรีได้ดูไหมสระบุรี
สระบุรีดูสระบุรีไม่มีโทรไปแล้วมันไม่มี
มันหายากอยู่เครื่องแมคโครมันหายาก
ครับ เครื่องตัวเนี้ยหายากเลยแต่เป็นเครื่องที่เป็นรถบรรทุกอ่ะเยอะแยะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับ
เอาแล้วมันใส่ไม่ได้เหรอ
อืม
มันใส่ได้แต่
แต่ว่ามันเป็นไง
มัน
มันไม่แรงมันไม่ทน
ช่วงชักมันสั้นกว่า
มันมีมันมีช่างเขาบอกว่า
ใช่ไหมใช่เพิ่ม
ช่าง
ประมาณนั้น
ช่วงชักมันสั้นกว่าดิอันนี้ช่วง
อืม
เออมันมีช่างที่นั่นแหละเขา
ชักยาว
ลูกสูบมันใหญ่กว่าด้วยไม่ใช่เหรอ
บอก
ใหญ่ไหม
เท่ากัน
เท่ากันป่ะ
เขาแนะนำว่าถ้า
แต่ว่าเออท้องอ่างท้องอ่างมันใหญ่
มันเล็กไอ้ตัวบรรทุกอ่ะ
ช่วงชักมันยาวท้องอ่างมันใหญ่
บรรทุกมันเล็ก
ใช่
เขาเอามาเขาให้
ถ้ารถบรรทุกเนี่ยท้องอ่างมันเล็ก
เขาให้เอามาเนี่ยเขาให้มาแปลงกาวนาแข็ง ไอ้ไอ้ตัวบรรทุกอ่ะมันเป็นกาวนาอ่อนมันไม่แข็ง แล้วก็มาทำเป็นท้องอ่างใหญ่
แต่พูดถึงก็เปลี่ยนท้องอ่างก็ได้นะ
เปลี่ยนได้หมดเลยเขาก็ว่าเปลี่ยนได้หมดเลยแต่อันนั้นแสนห้า
เปลี่ยนได้อยู่แต่มัน
มันแสนห้า
เปลี่ยนได้เปลี่ยนเครื่องใหม่
แสนห้าหมื่น
อืม บอกให้ปาตุงเปลี่ยนรถใหม่เลย
ว้า
มีแนวโน้ม
มีแนวโน้ม ไม่พูดถึงมันจะเป็นยังไงก็ช่างแต่
ถ้าตาตุงเอา
ทำไมมาตาดีอะไร
เอามาวิจารณ์หน่อย
นี่ครับฝาเป็น ซี บี ดี
ลูกผสมเลย
เนื้อลูกผสม ฝา ซี บี ดี ไอ เครื่อง ซี บี จี นี่แหละแรงครับ
เนาะ
เฮ้ยช่างมันแค่ฝาครอบเฉย
อืม นั่นเลย ฝาสูบ
แต่ฝามันก็เหมือนกันเลยแต่ว่ามันตีรหัสซีบี
มันก็ชุดเดียวกันเลย
ดี เด้
มันก็ชุดเดียวกัน
มันพูดถึงมัน มันมันไม่นั่นมันมันบล็อกเดียวกันหมดเลยแต่
อืม
มันเสียที่ว่ารถมันเปลี่ยนมามันไม่ใช่เครื่องเดิมๆ
เออมัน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 รื้อแล้วไง
ใช่ไหม นี่มันรื้อเปลี่ยนรื้ออะไรเงี้ยมันทำมาไม่เหมือนเดิม
มันผิดแค่มันรื้อ นี่แต่ถ้าพูดถึงว่าให้เครื่องมันสมบูรณ์โอเคถึงว่าต่อให้มันรื้อเถอะเครื่องมันดีก็
อืม
ไม่ถ้ามันมีอยู่เครื่องหนึ่งอ่ะตัวนั้นอ่ะสอง
<coughs>
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
แสนเลย สองแสนถ้วน
อืม
ไม่มีรื้อไม่มีอะไรเลยไม่มีเกะไม่มีเกะเลย
อ๋อ
ได้แล้ว
อืม
สองแสน
สองคลิป
สองแสนถ้วน หนักอยู่ครับสองแสนก็เลยไม่ไหวก็เลย
อืม
กลับมาเอาตัวนี้ ตัวนี้นี่มองผ่านแล้วเด้อนี่ตัวนี้ตัวนี้อยู่วังน้อย
อืม
ไม่เอาแล้วนะไปมองไปดูครั้งแรกไม่เอาแล้ว
อืม
ครับไม่เอาทีนี้ พอไปเดินหาจนมันสุดแล้วอะ เลยได้กลับย้อนมาเอาตัวนี้
อืม
แสนสอง แสนสองห้า ต่อได้เหลือแสนสองถ้วน คือตัวเนี้ยไปไปดูรอบแรกอะไม่เอานะครับ
เพลงกันเนาะ เพลงเนาะ
แพงครับแพง
อืมเนี่ย
นึกว่าเจ็ดแปดหมื่น
เนื้อแพงแล้วหาง่ายด้วยมาหายากด้วย
เจ็ดแปดหมื่น ถ้าถ้าเป็น ซี บี ซี บี ดี มัน
อ่ะทุกท่านช่วยคอมเมน
คืออะไร
ซีบีดีแสนห้าครับ
ต์มาหน่อยครับ
แสนห้าหมื่น
ใครที่มีความรู้ ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่า มันโอเคไหมครับ มันใช้ได้ไหม
สภาพนี้ก็สวย
ต้องช่างเครื่องแล้ว
อืม
แต่ควันเนอะ
ถึงจะรู้
ควันขาวอ่ะ
ควัน
ควันขาว
อืม
นี่ก็มันนิดฟิตใหม่ไง
เฮ้ยมันยังไม่นี่หรือเปล่า
ใช่ไหม
นั่นแหละ
มันยังมันยังเครื่องมันยังไม่
ครับ
นั่น
ร้อน
อืม
แหละว่าถามมันแล้วว่างั้นแหละ ถามว่าพี่ทำไมควันมันขาวแต่บอกว่า
นั่นแหละ
ประกันกี่เดือน
มันรับประกันสิบห้าวัน
สิบห้าวันเหยียบ
ปกติเขารับประกันเจ็ดวันนะ
ใครจะรับประกันนานหนอ
เราไม่รับประกันนานหรอ
ปกติรับประกันเจ็ดวันเอง
<coughs> อืม
รถเองรับการเท่าไหร่ต้อม
เออ
ฮะ
รับประกันตลอด
เอาคอมเมนต์มาหน่อยครับ
ชั่วโคตร สามเดือนไหม
เดือน
ฮะ
คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้พอแล้วกัน
เดือนเดียวนะ อู้
ขอความรู้จากคนที่รู้รู้หน่อยครับ
ดาบเจนก็สามเดือน
สวัสดีครับ
อันนี้เขาได้ทะเบียนอ่ะ
สามเดือน